ตอนนี้ว่าจะประกอบคืนแล้วครับก็เลย อัดกาวมันด้วยเลยดีกว่าส่วน3ตัวนี้ผมประกอบธรรมดาไปนะ นี่ประกอบคืนแล้วส่วนตัวนี้ผมก็ลองอัดกาวดูก่อนเป็นตัวอย่างก่อนสักตัวหนึ่งก็ใช้กาวนี่ครับ T7000 เป็นกาวพวกแปะจอมือถืออะแต่มันเป็นสีดำนะผมก็เอามาทาแล้ว ก็จะอุดให้มัน เป็นสูญญากาศมากที่สุดนะครับ เพื่อว่า เราจะได้เป็นตู้ปิดที่ดี <laughs> เนาะเพื่อมันจะกันน้ำได้ครับ นี่เดี๋ยวเราแกะกาวตรงนี้ออกก่อนนะมันมีคราบกาวเก่าๆอยู่ ดูตรงไหนมันสูงก็เคลียร์มันออกครับ ก็เดี๋ยวเราจะแปะคืนมัน อย่างเดิมครับ เดี๋ยวตรงไหนอุดกาวได้ก็จะอุดครับ ยึดตรงนี้แป๊บ โอเคยึดตรงนี้แป๊บหนึ่งทีเนี้ย ตรงเนี้ยครับมันเป็นจุดบอด จุดหนึ่งที่ลมมันรั่วได้ครับนี่ถ้าเราประกอบแผ่น ลงไปอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ว่าลมมัน ลอดได้หมดเลย ลมมันลอดออกมาแล้วมันก็จะมาออกตามพวกเนี้ยช่อง USB มั่งรูไมค์มั่งสวิตช์มั่งเนาะ เนี่ยแล้วก็พวก ที่เป็นสกรูเนี่ยมันก็ออกได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะเอากาวติดขอบนี่เลย จะกั้นชุดนี้แล้วกันให้มันเป็นบล็อกสูญญากาศอยู่เนาะ นี่ครับ ก็ ทาเลย อันนี้เป็นตัวต้นแบบนะ เนี่ย จะ อัดกาว แถวๆนี้ เผื่อใครอยากจะทำตามผมก็ไม่รู้นะว่าเสียงจะดีหรือเปล่า มันจะอุดได้จริงหรือเปล่าเนี่ยผมจะอัด กาวไว้ตรงขอบนี่ครับให้มันติดกับ PCB ไว้ เนี่ย เพื่อไม่ให้ ลมมันรั่วออกไปครับเนี่ย ก็จะหยอดกาวไว้ ประมาณนี้ อันนี้รูไมค์ เดี๋ยวเราต้องเปิดไว้สักหน่อย นี่นะ นี่ เอาไว้ประมาณนี้ ตรงนี้มันก็จะเป็นชนกับ PCB เนาะ มันก็น่าจะ กันลมได้ระดับหนึ่ง เนี่ย ว่าจะทาขอบเนี่ย เดี๋ยวเราประกอบมันก็จะ กันได้ระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยว ยิงกาวข้างบนอีก หรือว่าเราจะยิงข้างล่างดีวะกลัวมันโดน LED ครับ เดี๋ยวมันโดน LED ก็เลย เอาอย่างนี้ก่อนนี่ พอเราตรงนี้มันก็จะพอ แต่นี้ก็พอจะอุดลมได้นิดหนึ่งเนาะ นี่ <laughs> ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะสูตรมั่วของผม เดี๋ยวยิงสกรูไปก่อนสกรูไปก่อน2ตัว มันมีสกรูยึดด้วยนะ นี่ ยึดสกรูมันก่อนครับสกรูมีอีก2ตัว ตรงนี้ เดี๋ยวเราเพิ่มกาวไปอีก นี่ สกรูมันจะเป็นสกรูสั้นๆครับ ไม่ใช่ นี่ อัดสกรูไปก่อน นี่ยิงสกรูแล้วเดี๋ยวผมจะอัดกาวตามขอบพวกนี้ให้หมดเลย มันก็อาจจะช่วยได้นิดๆหน่อยๆนะช่วยได้ไม่เยอะหรอกมั้ง อัดกาวตรงขอบๆไปเลยครับไม่ต้องแกะกันเลยเนาะ พังก็เคลื่องทิ้งไปเลยแล้ว พวกนี้ไม่แพงครับ50 บาท เหมือนกินกาแฟแก้วหนึ่งอะ นี่ครับ อัดกาวไปตามขอบครับ เพราะว่าลมมัน ดูทรงแล้วลมมันจะรั่วเข้าไปได้ ขี้เหร่ไปหน่อย นี่ครับ อัดไปเลย นี่ เป็นไง อัดขอบนี่อีก นี่ เดี๋ยว เนาะเพื่อเป็นประมาณนี้ เพื่อไม่ให้ลมมันรั่วแต่จริงๆมันก็ยังพอรั่วได้อยู่แล้วแหละ เพราะผมอัดไม่ได้เต็มที่มาก นี่ ก็จะยิงกาวไว้ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ไม่เห็นจะอุดเลยวะ ถูๆหน่อยแล้วกันเนาะ ผมว่ายิงเข้าไปเนี่ยจะแกะไม่ออกแล้วมันจะแน่นครับ มันเป็นกาพวกทานจอโทรศัพท์ครับนี่ ผมจะปิดให้มันเป็นสูญญากาศให้มากที่สุดนะ แต่ถ้าให้ดีจริงเราจะต้องยึดพวกนี้อีกขอบพวกเนี้ย ลมมันรั่วได้หมดแล้วครับแต่ว่าผมเอาแค่นี้พอแล้วครับ เนาะแล้วเดี๋ยวจะประกอบกันเดี๋ยวมาลองฟังเสียงดู จะเป็นประมาณไหน โอ้โหเหนียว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  ต่อให้ถูกครับขั้วมันเหมือนกันอันนี้แบต เสียบแบตเข้าไป จริงๆแบตต้องเสียบทีหลังนะ นี่ เสียบแบตเข้าไป แล้วก็เสียบลำโพงเข้าไป ลองเปิดดูก่อนติดหรือเปล่า โอเคเปิดติดแล้ว จะได้ประกอบกันครับนี่แล้วก็ ยึดมันครับ ยัดเข้าไปแล้วก็ยึดลงไปเลย ดำหน่อย แต่ว่าไอ้พวกนี้มันเป็นกาวยางครับ เดี๋ยวเราก็ขัดมันออกได้ โอเคนะ ปิดก่อนเดี๋ยวจะได้มาลองเสียงกันครับ ว่าเสียงมันจะดีขึ้นไหม ไขก่อนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน นี่ เสียงจะเป็นไง เป็นไง ก็ยังรั่วอยู่นะ พาสซีฟยังอุดไม่ค่อยดี โอเคนะครับ แค่นี้แหละ ก็เป็นตัวเลือกในการโมครับ แต่ว่าผมยังอุดกาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ลมมันยังรั่วอยู่ครับ ถ้าใครอยากจะอุดกาวให้ดีก็ลองอุดให้หมดเลยครับ รูสกรูแล้วก็ขอบรอยต่อพวกเนี้ยจะต้องอุดให้หมดเลยนะ ตอนเนี้ยผมว่าลมมันยังพอรั่วได้ครับ เพราะว่าถ้ามันไม่รั่วจริงๆนะ เรากดฝั่งเนี้ยพาสซีฟมันจะต้องเด้งค้างครับเนี่ย ผมกดไป อันนี้มันขยับขยับแค่นิดเดียวเอง แสดงว่าตู้มันยังรั่วอยู่เนาะ ส่วนใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ลองแจ้งมาหน่อยแล้วกันครับ มาเป็นแนวทาง สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับผม